หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมีไอดีเทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวย ไว้เล่นราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท พี่ขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยไม่โกง ทางช่องพี่รับประกันความปลอดภัยได้เลย ใครสนใจ ID ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจที่ใต้คลิปนะครับ
Mganga at your service.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ วันนี้มาดูรีวิว skin ของมากังก้าใน Valorant season ปัจจุบันกันเนาะ ก็เราว่าเป็นมากังก้าก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะ แต่ว่าเราว่าชุดก็เท่ดีเหมาะกับ skin ของ Valor Pass season นี้นะ แต่ว่า skin ที่แบบเราว่าโอเคใน Valor Pass season นี้ไม่คลิกซี่ก็กิลเดอร์2 skin เนี้ย เอฟเฟกก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตัวเกมกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้าไปตัวเกมกันเนาะมาดู skin นี้ของมากังก้ากัน ก็อย่างที่บอกไปไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะแต่เราชอบชุดมากังก้าแบบนี้เหมือนกันนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็เป็นชุดที่เรารู้สึกว่า skin หลังๆก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะ ชุดอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ มาดูของมากังก้ากันเนาะ ก็บอกก่อนว่าไม่ได้แตะมากังก้ามานานมากแล้วไม่รู้จะเล่นแล้วจะเป็นยังไงนะ ก็ค่อยๆเล่นกันไปละกัน เราเริ่มจากการอัพ skill 1ก่อนนะในเกมนี้ ก็ที่จริงมากังก้ามีเรียกว่าอะไรอะ จุดเด่นพิเศษละกันเนาะว่าจุดเด่นที่แบบแตกต่างจากตัวอื่นก็คือแบบ ใช้ skill หรือว่าโจมตีปกติของมากังก้าจะทำให้
Nothing starts the day like a shot of viper venom.
ฮีโร่ติดพิษหรือว่า creep ติดพิษได้ทั้งนั้นแหละเนาะก็ค่อยๆเล่นกันไปสำหรับมากังก้านะ นี่เนี่ย เฮ้ยสำหรับเกมนี้เจอทีรี่ <laughs> ใช่ว่าทีรี่บ้านเราออกเสียงถูกหรือว่าไม่แน่ใจเหมือนกันจริงเรามี skin ทีรี่ด้วยนะยังไม่ได้เอามาเล่นเลย เดี๋ยวค่อยๆเล่นกันไปเนาะเดี๋ยวช่วงนี้ขอเคลียร์งานก่อน <laughs> งานจะทับหัวตายแล้ว <laughs> เยอะเกิน โอเคค่อยๆอุ้ยเฮ้ยแลสโลบอ่ะเอ้ย แย่จัง นี่เนี่ยนี่เนี่ย โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวก็ไปที่ลดสถานะ หมายถึงว่า <laughs> อะไรนะเขาเรียกว่ารองเท้าลดสถานะ ก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นกันไปสำหรับเกมนี้ มังก้าก็ค่อยๆวิ่งไปเนาะวิ่ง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  วิ่งวิ่ง เฮ้ยวิ่ง เอาไงต่อ เดี๋ยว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  โยนโยนโยนนี่เนี่ย โอ้โอ้โอ้ฮิวฮิวฮิวหน่อยเรียบร้อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคครับรองเท้าได้รองเท้าโอ้ โอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยแล้วกันอยากไปช่วยอุ้ยว่าจะไปช่วยบนแต่ไม่ไปแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจอแล้วอย่างนี้ไม่เอาแล้ว โอ้โหโอ้โห อุ้ยเราใกล้ชิดธรรมชาติมากอุ้ย
Utmost power,
โอ้ยเกือบแล้ว
everlasting damnation.
น่ากลัวจริงๆเลยนะเกมนี้ แต่ก็ค่อยเล่นไปโอ้โอ้โอ้อ้าว โอ้โห โอ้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 ลิเลียน่าห้าวมาก เอ้ยแกปราสาทตกเป็นของเราเสียแล้วโอ้โหโดนไวโอเลตแน่เลย แย่จัง โอ้ยพิษแรงกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอกเราเพิ่งเวลต้นๆเอง โอ้ยอยากแก้แค้นไวโอ <laughs> เสียดายจัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ศพแรกเลยเป็นเรา โอ้ย
I will not let you go.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ศพแรกด้วยแล้วก็คิวคนแรกเลยเนาะโอ้ยตกใจทีรี่ของฝั่งไหนเนี่ย โอเคของอีกฝ่ายเนาะ อุ้ย damage โหดมากเลยยังไม่ได้เล่นน้องเลยอ่ะรู้สึกมี skin แล้วยังไม่ได้เล่นเลย รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs> ไม่ค่อยเล่นไปน้องคิรี่ เบิร์ดไม่ใช่
Nothing starts the day
โอเคมา
like a shot of viper venom.
ด้วยมาด้วยมาด้วยมาด้วย พร้อม
โจมตี Dark Slayer
โอเคจะโจมตีเปล่าโจมตีจะปาไว้ เฮ้ยฟอร์เรนเหรอ เฮ้ยโดนด้วยนั่นน่ะ อ้าวอ้าว อ่ะเดี๋ยวปาให้นี่เนี่ยหนึ่ง เอาแล้วก็ไม่มีใครเข้าโอ้
Been defeated.
ไม่เข้าก็ไม่เข้าอ่ะ
Where do I go next?
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค วางไว้ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เอาไงเอาไงตีน้อง ปูอ่ะ <laughs> จะปูแล้วมั้งเฮ้ยเขาบวกกันอยู่ตรงนั้น เสียดายน้องปูอ่ะเดี๋ยวโดนแลสลาดไม่ได้ไม่ได้
Needles, needles, needles!
โอ้ยเดือดอยู่นะเกมนี้ <laughs> เก็บคิวกันยากจังเลย เอาไงมาไหมอ้าวไม่มา <laughs> ปาเกอร์เลย เอาไงมาไหม อุ้ย อุ้ยอุ้ย
Utmost power.
อุ้ยแรดแรงมาก
Damnation.
โอ้
Hey, tough choice.
โอ้ ลาดได้ไหมโอ้ยได้เย่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
น้องนกหายไปโห เป็นแมลงกับน้องปู โอ้ยเอ้ย เข้ามาอีกตีเข้ามาสิ แหมทีรี่ skin นี้ก็สวยนะเรามีด้วยนะเรายังไม่ได้เล่นเลย โอ้ยอยากเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวขอหาเวลาก่อน
But they must see, I only want the best!
โอ้แล้วจะทำไม่ แน่ใจจะทำ Warrior Pass season นี้ทันไหมเขาถึงทำถึงเลเวล60อาจจะได้กรอบสวยมาก เห็นแล้วก็อยากได้ แต่ยังไม่มีเวลาทำภารกิจเลยสงสัยได้ใช้เงินซื้อแน่เลย <laughs> อยากได้กรอบจัด โอ้ย โอ้ยเหนื่อยเลย โอเคเดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันเนาะ
Go next?
ดึงดึงดุยดึงดุย โอ้ย นี่โอ้ยเขาได้ dark ด้วยนี่นะ เหลือ7โอ้โหลิเลียน่า เนี่ยเถอะโอ้โหมาทั้งลิเลียน่าทั้งตีนี่เลย ทีรี่ก็คือแบบเราว่าโหดอยู่นะแต่เรายังไม่เคยเล่นแต่คิดว่าโหดอยู่ ทั้งตีระยะไกลได้อะไรด้วยแล้วก็แบบ skill เหมือนคล้ายๆลาวิลเลยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่รู้คิดไปเองมั้งรู้สึกคล้ายๆลาวิลผสมยอนอยู่นิดนึงนะ แต่ว่าความเก่งก็ไม่รู้เหมือนกันอยากลอง ยังไม่มีเวลาเล่นเลย เศร้า ค่อยๆเล่นไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวคงมีเวลาแหละสักวันใช้คำว่าสักวัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ย อุ้ยชนกำแพงเฉย
Nothing starts
มา เดี๋ยววิ่งตรงไป
like a shot of viper venom.
เดี๋ยวปา skill
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ โอ้โอ้
An enemy has been defeated.
โอ้ย โอ้โห
Your tower has been
เอ้ย
ป้อมเลนกลางของ
เอ้ย
destroyed.
เราถูกโจมตี
เอ้ยเฮ้ยอ้าวคิดว่าจะช่วยเพื่อน
An ally has been defeated.
ของ เราแหละ อ้าว
Double kill.
ไม่ตายเหรอ
โหดเกิน
อะไรนี่
You have defeated an enemy.
ได้แล้วเย้
An ally has been defeated.
โอเค ตายดิโดนพิษไปขนาดนั้นเลือดเหลือนิดเดียวตายอยู่แล้ว
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
แต่นี่คือมากังก้าก็คือตัวก็ค่อนข้างบางเนาะถ้าจริงๆถ้าแรดพุ่งมาโจมตีเราตรงๆเราก็
Everlasting damnation.
น่าจะแย่อยู่เหมือนกัน
Hey, tough choice.
โอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เก็บคิวยากอยู่นะ
Your tower has been destroyed.
แต่ว่าเป็นตัวที่ตัว สนุก
Your team has destroyed a tower.
ไหน เป็นอีกตัวนึงที่เล่นสนุกนะมันผิดอะมันจะได้คิวแบบงงๆเลย จริงๆจะได้ คิวแบบงงฮะ
Where do I go next?
รอได้คิวตอนไหนเนี่ยอะไรเงี้ย จะตลกมากมากังก้านะ อุ้ยตกใจ ของฝ่ายไหนก่อน คำถามแรก ของฝ่ายไหน โอ้น่าจะของฝ่ายนู้นแล้วมั้งโอ้ย
ต้องการกำลังเสริม
สวยนะ <laughs> แอบอยากได้เหมือนกันได้แล้วล่ะแต่คือยังไม่ได้เล่น โอ้ย
กำลังไป
โอเคเดี๋ยวขึ้นไปก่อนแล้วกันเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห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  แย่แหละอันนี้ไม่รอดแน่เลยนะ โอเค โอ้ย
Onslaught.
เสียดายจังรุย
Enemy ultimate.
ว่าแล้วเชียวโอ้แล้วฝั่งนั้น
You have been defeated.
damage เวท
Shut down.
ต้องการกำลังเสริม
โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคโอ้ยไม่ชื่อไวโอชื่ออะไรนะบัตเตอร์ไฟ อุ้ย โดนเลย
ป้อมเลน Dark ของ
อะ
Your team has destroyed a tower.
เราถูกโจมตี
ดีมากโมเลน โมเลนไม่ได้เล่นนานแล้วคิดถึงคิดถึง
I will not let you go
คิดถึงไปหมดเลย
easily.
สวย
กำจัด Abyssal Dragon เรียบร้อยแล้วเย่ <laughs> ไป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 ปาปาฮึบฮึบ เรียบร้อยเรียบร้อย นี่แน่นี่แน่นี่แน่
Your tower has been
โอเค
ต้องการกำลัง
โอ้
destroyed.
เสริม
ยเสียป้อมไปแล้วเหรอทีรี่อ่ะ
But they must see!
เดี๋ยวส
I only want the best!
ิ ทีรี่ฝั่งเราได้คิวบ้างไหมเนี่ย <laughs> มันไม่ค่อยเห็นเลย
ต้องการกำลังเสริม
แต่ skin น้องสวย skin น้องสวย ระดับ epic เลยนะ skin อะ เออ
Bloodbath!
อุ้ยไม่ได้เหรอ
An enemy has been defeated.
โอเคทีรี่ได้คิวบ้างนะก็ได้คิวแหละเขาก็ไม่ใช่เล่น
Nothing starts the day
ไม่ได้เล่นได้อยู่
like a shot of viper venom.
แต่ข้างล่างอะป้อมล่างเราอะ
An ally has been defeated.
ฮัลโหลดูป้อมล่างด้วย <laughs> ไม่มีใครดูเลย
ถูกส่งออกไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวขอตีป้อมก่อนได้ไหมโอเคฟอร์เรนไปดูป้อมล่างแล้วสบายใจ <laughs> ตี เออ จริงอย่าเอามังก้ามาเล่นสายตีเร็วเหมือนเนี่ยแล้วว่ามังก้าตีเร็วก็น่าจะ work นะคิดว่านะ
Your team has destroyed a tower.
ใช้คำว่าคิดว่า
Hey,
ต้องการกำลังเสริม
<laughs> นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้โอ้ ตีต่อไปตีต่อไปตีต่อไปเออเออเออ โอ้ยทีรี่จะมาลาใช่ไหมนั่นน่ะ โอเคเรียบร้อย คราวนี้แหละฟื้นฟู
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ลด 80% เลยนะ <laughs> ขายของแหละ ฟื้นฟูลด 80% เอาไว้จัดการกับฟอร์เรนฝั่งโน้น ต้องตัดเลือดเยอะๆฟอร์เรนมันโหดอะ เราก็พยายามเล่นฟอร์เรนแล้วเราเล่นไม่โหดเสียที
Where do I go next?
โอเควิ่งลงล่างใช่ไหมเดี๋ยวกำลังไป มาแล้ว
An ally has been defeated.
มาแล้วอ้าว บัสลงมากันเถอะ ลงมากันเถอะอ้าว <laughs> ผิดภูมิ เอา
ต้องการกำลังเสริม
น่ากลัวเหลือเกิน ulti ของทีนี่เนี่ย
Holy Dragon has been defeated.
โอ้โห อ้าวอุ้ย <laughs> โดน ไม่โดนโว้ยเอาวางในพุ่มก่อนละเผื่อแบบ ทางที่หนีที่ไล่อะเนาะ คงไม่ค่อยวิ่งกล้าไม่เอาใหม่คงไม่ค่อยกล้าวิ่งเข้ามาหรอกเนาะถ้าเราวางผิดไว้อะส่วนใหญ่ก็คือแบบ เออเอ้ยเจ็บหน้าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ยชีวิตอันตรายจริงๆ โอ้โห ของฝั่งไหนนั่นน่ะ อ้าว
รวมตัว
โอเค
Utmost power? Everlasting damnation?
จะรอดหรือเปล่านะเกมนี้
Hey, tough choice.
ค่อยๆเล่นไป คือโอ้ยชนกำแพง
An ally has been defeated.
โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ถอย
โอ้ย
Needles, needles,
เอาไง ต่อไป
needles!
ถ้าต่อจะได้ตาม <laughs> ตามไหมตามไหม วิเราเห็นฟอร์เรนไหมในพุ่มฝั่งนั้นอะ ไม่ต้องแล้วกันนี่เนี่ย ไง ต่อที่นี่เอาไงกับชีวิตต่อจากนี้มีใครวิ่งไหมไม่มี
Where do I go next?
ไม่มีไอ้พวกนี้ล่ะ ก็ไม่มี <laughs> โอ้ย โอ้ยตีลี่ตีไวมาก ว้าว ไม่ได้ โอ
Nothing starts the day
้ลาสได้ดี
like a shot of viper venom.
ลาสเก่งนะอีกฝ่ายนะ ทีรี่เหรอ โอ้โห โหดเหลือเกิน เจอหมักกังก้าหน่อยไหมล่ะ เออ อ้าว อ้าว วิ่งไม่ทัน
An enemy has been defeated.
ว้า ไม่ได้ assist เลย
โหดเกิน
พยายามวิ่งเข้าหาแล้ว <laughs> วิ่งไม่ทัน ขาสั้นไปหน่อยเป็นหมา กังก้า
They must see!
เดี๋ยวต้องไปต่อขามัง
I only want the best!
ก้ายาวสัก8 เมตร <laughs> ตลกเกิน
เคลียร์ creep เลน Dark ที
เอาไงต่อดี โอ้โห ป้อมฝั่งเราก็
รอก่อนกำลังไป
เรียบเนียนอยู่นะ <laughs> แถวล่างเรียบเนียนอยู่นะ เดี๋ยว เหอะ เดี๋ยวเจอกันแก้แค้น ไม่รู้จะแก้แค้นเมื่อไหร่นะ อ้าว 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 ไปไหนจ้ะ โอ้ เอาเละ เละ เละ แล้วล่ะ โอ้ย โหดไปแล้ว โหดเกิน โหดเกินบรันยาย โอเค เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
โอ้ โอ้ ทีนี้เราก็ธรรมดาที่ไหนล่ะ เป็นไงล่ะ จัดการได้ดีเลยนะ โหดจริง ทีม ก็ 13-12 แล้วว่ามันเกมมันค่อนข้างสูสีพอสมควรเลยนะ สูสีมาก ก็ เกิดแล้ว เย่ มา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 
Down.
โอ้ ไปไม่ถูกอะเราค่อยๆ เราว่าเรามาเล่นเป็น sup ดีกว่าเนาะ
Ultimate. Enemy double kill.
เราคงเป็น damage หลักของทีมบ่ไหวเด้อ โดนแรดพุ่งเข้าหานี่ก็แทบเป็นลมละ แรดพุ่งทีฉันนี่ ไม่ไหว โอเคคีปให้นะเพื่อนๆก็ดันป้อมกันไปนะ
Needles, needles, Has been
อ้าว ฝั่งนั้นเขาก็จัดดากเราเด้อ อย่าแล้ว อย่าแล้ว นี่เนี่ย นี่เนี่ย ตีตีเออ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โอ้ <laughs> เรียบร้อย
Where do I go next?
เราไปไหนดี ไปกลางไหม โอเค ไปกลางก็กลาง โอ้โห โอ้โห โหดเกิน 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 ฟอร์เรนออกมา เราปาพิษสกัดกั้นไว้ให้ เขาน่าจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาในอาณาเขตพิษของเรา อ้าว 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 ไปไหนล่ะ ไอ้ของฉัน <laughs> เสร็จแล้วลิเลียน่า <laughs> อุ้ย ทำไมตัวเขียว
Most power, everlasting damnation.
ตัวเขียวเขาติดพิษหรือเปล่า
Hey.
ไม่เป็นไร
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไม่น่าจะเป็นฮิว อาจจะ โอ้ ตีดี้ฝั่งนั้นขยันตีจังเลยนะ ทั้งตีดาร์กตีมังกรเลยนะ
But they must see!
มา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 
Enemy legendary.
เอ้ย เราว่าตีดี้ฝั่งนั้นเขาเป็นไอ้นี่หรือเปล่า เป็นป่าหรือเปล่า อยู่เขาขยันขยันในการตี โอ้โอ้ โอ้ยนิดเดียวเอง อาณาเขตไม่ถึงเราจะใช้อันติฉันหน่อย โอ้ย ระวังตัวนักนะ
รีบไปกันป้อ ก่อน
สี่เขาโอ้โหเขาไม่คงอยู่ในอาณาเขตมั้งมองไม่เห็น กลับมาแล้วมั้งแต่ก็อยากดักอยู่นะมาปะ
An enemy has been defeated.
โอ้ย เราว่าไม่มาแล้วแน่เลยอ่ะโอ้ยดักเกอร์
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
Your tower has been
เจ้าคีรี่
Needles,
โอ้ย
destroyed.
needles, needles!
Shut down.
นี่เนี่ยปาทิ้งไว้ก่อน เผื่อมีคนตาม mage อย่างเรา mage ผู้น่ารักอย่างเรา
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
นี่เนี่ย ดักทุกทางเลยนะดักทุกทางเลย
ฝากดูแลป้อมด้วย
นั่นไงฟอเรนเพิ่งออกมา เฮ้ย อุตส่าห์ไปดักรอ
Nothing starts the day like a shot of viper venom.
โอเคไปไปไป ตามเพื่อนตามเพื่อน โอ้โห ระแวงสุดปาทุกพุ่มเลยจ้า ก็หวังว่าสักวันจะโดน <laughs> ปาจริงๆไว้ แต่เขาไม่โดนใครเลย เฮ้ยเศร้าใจ เอ้ยเดี๋ยวไปกับเพื่อนดีกว่า
Utmost power,
เฮ้ยเพื่อนเจอฟอเรนแล้ว
everlasting damnation.
An enemy has been
เราจะ
Tough choice.
defeated.
โอ้เด้อเสียดาย จริงอาจจะลาดได้นะนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย <laughs> นิสัยไม่ดีเลย นี่ แก๊ง carry เราตามแก๊ง carry โอ้เอาเอาเอา เอา
But they must see! I only want the best!
มา มามามา เอ้ยมาแล้ว
โจมตี Dark Slayer
โอเคโอ้ยอุ้ยโอ้โห ฝั่งนั้น carry เยอะจังเลย เดี๋ยวปรับพุ่มก่อนนะวางก่อน โอ้ยเหนื่อย อ่ะอีกสักหนึ่งจุด ฮึบ
Where do I go next?
โอเค นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้ เยี่ยม Butterfly โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ buff ด้วย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
แล้วก็ได้ dark มาด้วยเนาะ โอเค โอเค
Hide any longer!
โอ้ โอ้ปาชิงสวย โอเค Dark Slayer บุกแล้ว จบเกมเลยได้ไหม
Nothing starts the day
ได้ ไหมได้ไหม
like a shot of viper venom.
<laughs> ยังอยู่ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นไงเดี๋ยวค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวก็รู้ อ๋อ มาดักพุ่มรอเลยนะ ไม่มีใครมาเลย <laughs> ทำไมเราดักพุ่มกี่ทีกี่ทีก็ไม่มีใครมา เขาปักหวาดไว้แถวนี้ปะเนี่ย <laughs> คงไม่มั้ง
กำลังโจมตี
Utmost power,
มาเถอะเดี๋ยวไปข้างล่างแล้ว
ฟลอเรนติโน
everlasting damnation.
มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว
Hey, tough choice.
ฟอเรนติโน โอ้โห โอ้โห
Enemy has been defeated.
เยี่ยม โดนลุมสี่ ไม่ตายก็ให้รู้กันไป <laughs> โหดกันจังเลย <laughs> ทีมนี้ โอเค ไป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 เดี๋ยว โอเค ดูจากสกอร์แล้ว3-3-3โอ้ เลขสวยจริงๆเลย แต่ก็อยากเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นบ้างเนาะ <laughs> โอ้ย อยากคิวได้มากกว่านี้จังเลย
Needles, needles, needles!
ขอคิวหน่อยได้ปู ไหมคิวหน่อยได้ปู โอ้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 ยแล้วไปปาอะไรตรงนั้นน่าจะโดนใครไหมเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยวัน <laughs> บอกแล้วไม่ถนัดจริงจัง
Ultimate.
But they must see!
โอ้ยแต่แค่อยากเล่นเฉยๆโอ้ยโอ้
I only want the best!
โอ้ อุ้ย ป่านี่เนี่ย ตายไหม <laughs> ตายเพราะฟอร์เรนเหรอไม่ได้ตายเพราะพิษ พิษเราเบาไปเหรอเนี่ยฮะ ต้องไปซื้อพิษ ร้านอื่นแล้วนะให้แรงกว่า
Your team has destroyed a tower.
นี้ เยี่ยม มาฟอสตี้กำลังจะออกมาเอ้ย อยู่ปะไม่ อยู่อ่ะดาร์กตีไป
Your team has destroyed a tower.
Starts the day
แม่ไม่น่าระแวงเลย เรา
like a shot of viper venom.
An enemy has been defeated.
โอ้ยเขามีกายเกิดแล้วว่า เราไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆ พูดไปก็เศร้า <laughs> พูดไปก็เศร้าเอ้ย
Your team has destroyed a tower.
เยี่ยมทีนี้
Where do I go next?
โอเค ทีมเราเก่งอยู่นะมีคนแบกก็ดีอย่างนี้แหละ
Down.
<laughs> เราแบกไม่
An enemy has been defeated.
ไหว เดี๋ยวหลังฮะไม่ใช่ damage เบาไปนิดนึง โอ้ยอีกนิดนึงจะจบแล้วจบเลยได้ไหมเนี่ย
Team has destroyed a tower.
เฮ้ยเราได้ป้อมแล้วทุกคน
Utmost power,
เนี่ยแต่ไม่ยอมจบด้วยนะ จะเล่น 3ทางใช่ไหมเนี่ย
everlasting damnation. Hey, tough choice.
เนี่ยน่ากลัวเนี่ยจบได้ก็ไม่จบกัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย
Ultimate.
โอ้ยไม่ได้อ่ะได้ assist เฉย เนี่ยแล้วก็ไม่ยอมจบดู โอ้ยในทีมก็นะ จริงๆเลย จริงๆเลย
Needles, needles, needles!
โอเคปาไป
Shut down.
ฮึบฮึบฮึบ โอเคตีป้อมตีป้อม นี่เนี่ยนี่เนี่ย โอเค โอ้ย นิดเดียวเองอ่ะป้อมระเบิดแล้วดีใจ
Your team has destroyed a tower.
เอาสิเอาสิเอ้ยเป็น
You have defeated an enemy.
ไงล่ะ ไวโอก็สู้มากังกาไม่ได้แต่ว่าถ้าเมื่อ กี้เจอแรดก็น่าจะไม่ไหว
But they must see! I only want the best!
เจอสองตัวไม่น่าไหวดีไหมไม่เดี๋ยวเขาเอ้า เขาหาว่าลาสอุตส่าห์เป็นคนดี กลับก่อนนะ เพื่อนจะเอา3ทางจริงแหละโอ้ย กลัวแพ้จริงเลยเนี่ยจบได้รีบจบกัน โอ้ยน่าเบื่อ จริงๆ
Where do I go next?
อย่างเงี้ย จบเถอะก็รอ
รวมตัว
กลัวแพ้ กลัวแพ้โอ้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ให้เมดไปตีป้อมแล้วนะ ไม่ยอมอีก ไปช่วยตีดาก่อนหวังว่าจะชนะนะ ขอให้ชนะขอให้ชนะ
Nothing starts the day like a shot of viper venom.
ไอ้ อุ้ย เมื่อกี้เห็นแบบก้อนน้ำแข็งมีคนปามาแต่ไม่ใช่เทศกาล น้ำแข็งซะหน่อยช่วงนี้มันหน้าฝนนะฝนตกหนักมากเลยเมื่อวานก็เพิ่งน้ำท่วมเลย ชีวิต เอา โอเค
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ของเต็มแล้ว ก็หวังว่าเพื่อนในทีมจะจบเลยเนาะ ก็มีความหวังว่าจะจบเกมกันเลยนะ จบได้ปุ๊บจบได้เปล่านะ จบได้หรือเปล่า จบเลยได้ไหมจบได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ยไม่ยอมจบเสียที เนี่ยโหแล้วมันก็น่ากลัวเชียว โอเคเดี๋ยวเรา ไปกับ Dark ก็ได้โอ้โหโอ้โห
ถอย
เราไปกับ Dark ก็ได้ โอ้โหพี่ทะลุอ่ะน่ากลัวมากเลย โอ้ย น่ากลัวเลย
Utmost power,
แล้วดูจะจบยังไงนะดักไปแล้ว
everlasting damnation. Hey, tough choice.
โอ้ย ชีวิต
An enemy has been defeated.
ไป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  ไม่จบสักที อันตรายอะจบเหอะทีรี่รีบตีป้อมให้แตกแล้วก็จบได้แล้วเนาะ3ทางไปเลย
An ally has been defeated.
ทีรี่ไปแล้ว <laughs> โอ้ย เพื่อนในทีม
An enemy has been defeated. An ally has been
They must see.
พูดแล้วก็
defeated.
I only want the best.
จบเลยก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเราเคลียร์คีปเอง โอเค ไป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 ไม่จบเสียทีจบเถอะจบจบจบ โอ้ย โมเลนคิดจะตีป้อมไม่จบเลย ไม่จบเสียทีอีกนิดเดียวเอง
Where do I go next?
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
โมเลน
super creep จะถูกปล่อย
เอ้ยแตกหมดแล้ว
Team has
มายังเลน
โอเค
กลาง
destroyed a tower.
เขาคงสบายใจแล้ว3ทางแล้วล่ะเนาะทีมเดี๋ยวทีมคงจบแหละคิดว่านะ โอ้ยลุ้น เมื่อไหร่จะจบ <laughs> โอ้ยทำไมยื้อเวลากันจังใช่บัตเตอร์ไฟพูดดีรวมจบเลย
Needles, needles, needles!
โอ้ย ลีลาจริงจุดๆไปเลย โอเค ถ้าไม่เราไม่รวมกลางก็คือไปรวมกับคีปแล้วนะ <laughs> โอ้โหทีรี่โหดมากดูดิ
Most power,
โอ้
everlasting damnation.
เอ้า
Nice assisting.
โอเคไปรวมข้างล่างกันเนาะ
An enemy has been defeated.
ทำไมไม่จบกัน ที จบเพอเดี๋ยวแพ้ขอร้อง please please โอ้โห โอเคโอเคไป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 จบเนาะ
They must see!
จบได้ก็จบเนาะ
I only want the best!
ยังอีกยังไม่ออกอีก ยังอีก เนี่ยยังไม่เข้ากันอีก
รวมตัว
โอ้ย <laughs> ชีวิต ไม่เข้ากันอีก ขนาดคีบเข้าไปขนาดนั้นแล้วก็ไม่ยอมเข้ากันโอ้ยชีวิต จบเถอะเพื่อนขอร้อง please บัสเข้านั่นแหละ
An ally has been defeated.
ตีป้อมเลย
Starts the day
แครี่ก็ไม่ตีป้อม
like a shot of
เนาะ ดี
Ultimate.
เนี่ยจะแพ้เพราะงี้ แหละ
You have been defeated. Shut down.
อ้าวได้เฉย
Nice assist.
You have defeated an enemy.
เนี่ยมันไม่จบกันไง
Enemy ultimate.
โอ้ย หงุดหงิดเลย จะจบก็ไม่ยอมจบเนี่ยโอ้ย
Nice assisting.
เอาไงดีเนี่ยเอาแพ้แน่เลย จังหวะเข้าแย่มาก เฮ้ย จะมารอดู ว่าจะเกิดอ่ะโอเคมีทีรี่คนหนึ่งเนาะ หวังว่าทีรี่จะเป็นความหวังของทีมได้นะ เออ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอา แพ้แล้ว
Enemy onslaught.
โอ้ยอะไร เนี่ย
Your tower has been destroyed.
10โอเค บัตเกิดก่อนเนาะแล้วเราก็ตามด้วยเรา โอ้ยมี carry ตั้งหลายตัวแต่ไม่ยอมตีป้อมบ้าบอจริงๆ มาแล้วมาแล้วเกิดแล้วเกิด
I will not let you go so easily.
แล้ว โอเคหวังว่ารอบนี้ขอให้จบเลยเนาะ หมดคำพูด เฮ้ย โอเคโมเลน
Shut down.
นายคือความหวังของทีมแล้วล่ะ โอเคโมเลนกับบัตก็วิ่งไม่ถึงเนาะ
Needles, needles, needles!
โจมตี
ได้ เออจบได้ก็จบเด้อจบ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 เครียดเด้อ เครียดเครียด เครียดตี dark
Slayer has been defeated.
หวังว่าจะจบรอบนี้เนาะแค่ได้ dark ไปนะเมื่อกี้
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
โอเคปล่อยเลนกลางเนาะแล้วก็จบเลย เรา dark เราไปพร้อมกันเถอะเนาะเย้ ทีรี่ก็รีบมาเนาะ <laughs> มานี่เนาะ ไม่ยอมมาอีก รีบมาสิคุณทีรี่ โอ้
Utmost power?
รวมตัว
โอเค
Damnation!
หวังว่าโอ้
Hey, tough choice.
มานี่อยู่ด้านรวม5เลยเยี่ยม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 จบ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  ฉันไป ก่อนใครเลย
You have been defeated.
โอเคอย่างน้อยก็จบโอ้ยดีใจ ฮู้เย่ victory คิดว่าจะแพ้ซะแล้ว โอเคครับเดี๋ยวมาดูสกอร์ในเกมนี้กันเนาะ โอเคโอ้ 5.9 เอง พยายามแล้ว โอเคครับสำหรับ MVP เกมนี้ได้แก่ทีรี่
Your mind.
โอ้ยสวยมาก
Hey,
แต่ประวัติน้อง dark อยู่นะ
beautiful.
สงสารน้องเลยแต่น้องน่ารัก โอเคครับเอาไปคนละ1ไลค์เนาะก็ฝากกดไลค์คลิปเราด้วยนะ ก็อันนี้รายละเอียดในเกมเนาะ โห 5.9 เองอะ kill ไป5เนาะตาย5แล้วก็ assist 4ก็ <laughs> เสียใจนิดหน่อยพยายามแล้วแต่ว่ามากังก้าก็เป็นตัวพิษที่น่าสนใจเนาะ item ที่ออกในเกมนี้เนาะก็ออกไปแนวเวทเป็นหลักเนาะแล้วก็แนว support เวทอะเราว่าเรารู้สึกงี้นะสำหรับรายละเอียดในเกมนะครับก็สร้างความเสียหายได้ 13.8% รับความเสียหาย 16.7% แล้วก็เข้า team fight ทั้งหมด 9 ครั้งนะครับโอเคครับสำหรับเกมนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะคิดเห็นไงกับ skin นี้ของมากังก้าก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก็เราขอฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับเราฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย